สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับในส่วนของสกุลเงินคริปโต Dogecoin นะครับที่ได้ทำการถอนเงินไปนั่นเองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกเก้าห้าหกศูนย์สามเก้าสอง Dogecoin นะครับผมเป็นเงินบาทไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทจุดสามเจ็ด สตางค์นะครับขึ้นลงตามราคาเหรียญณปัจจุบันนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำเงินคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินคริปโตฟรีนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง Dogecoin นั่นเองนะครับตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเลือกใช้ในการรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยผมเลือกเป็น Bitkub เลยใครยังไม่มีกระเป๋า Bitkub เนี่ยก็ลองไปสมัครทำดูได้วิธีการสมัครใน YouTube มีคลิปสอนค่อนข้างเยอะหรือว่าเราจะเลือกใช้กระเป๋าอื่นๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SatangPro Binance Coinbase FaucetPay หรือว่ากระเป๋าอื่นๆที่สามารถเก็บเหรียญคริปโตได้นั่นเองเราก็ลองไปสมัครทำดูได้เลยนะครับกระเป๋า Bitkub เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูราคา Dogecoin นะว่าตอนนี้เนี่ยราคา Dogecoin เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่บาทต่อหนึ่ง Dogecoin นะครับสำหรับราคาเหรียญ Dogecoin ที่ผมถอนมาเนี่ยตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สองบาทจุดสองสอง สตางค์นะครับต่อหนึ่ง Dogecoin เคยขึ้นไปสูงสุดเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสาม บาทต่อหนึ่ง Dogecoin มาแล้วเราสามารถเก็บฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บสะสมฟรีมาเรื่อยๆนะครับผมทีละเล็กทีละน้อยเนาะตอนนี้เนี่ยมีเหรียญ Dogecoin ทั้งหมด แปดร้อยสิบเก้าจุดสองเก้าสามสองแปดศูนย์เจ็ดเก้า Dogecoin ตรงนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการถอนเหรียญ Dogecoin ล่าสุดนะครับผมถอนจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Faucet Crypto ตัวนี้เนี่ยสมัครได้ฟรีนะครับทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยลองไปสมัครทำดูได้นะครับผมกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะมีลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดลิงก์สมัครผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับวิธีการสมัครนะครับสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปวิดีโอแรกนะครับด้านล่างคลิปนี้ผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้ด้วยสามารถดูวิธีการสมัครได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์ได้เลยในการใช้งานในการทำเงินเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนหรือว่าเติมเงินสักบาทเดียวนะครับใช้งานฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนตรงนี้เนี่ยเป็นบันทึกหรือว่าประวัติการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก สองพันยี่สิบสาม เนาะตรงนี้เลยเหรียญที่ผมถอนเนี่ยเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับผมสถานะขึ้นสมบูรณ์แล้วจำนวนเหรียญที่ทำการถอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกเก้า Dogecoin อันนี้ผมถอนไปแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วภายในหนึ่งวันเงินเข้าที่กระเป๋าของเราแน่นอนนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ยังทำฟรีจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นได้แล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองใช้งานในส่วนของเว็บนี้ดู ก็ลองไปสมัครทำดูได้เลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนตรงนี้คือหลักฐานการถอนเงินนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยแล้วนะเมนูจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับให้เรากดเข้ามาที่เมนูบ้านนะครับผมตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีการกดเคลมนะครับเรียกร้อง faucet นะครับตรงรูปก๊อกน้ำตรงนี้เลยให้เรากดรับรางวัลนะครับตรงนี้จะเป็นการกดเคลมคะแนนถ้าเรากดมาแล้วเนี่ยมันเป็นโฆษณาเราก็กดย้อนกลับมานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีเวลานับถอยหลังนะให้เรารอเวลาตรงนี้หมดก่อนถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยก็ให้เรากด go to web ด้านล่างนะครับผมมันจะมีให้เรากดต่อนั่นเองพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีคะแนนขึ้นให้เราดูนะครับต่อมานะครับผมให้เราทำการเลื่อนขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผมมันจะมีคำว่าเยี่ยมชมทุกวันเนาะกดเรียกร้องได้เลยตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับการเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับเรากดรับได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะสำหรับตรงนี้นะครับจะกดได้ทุกๆสามสิบนาทีนะครับผมเราค่อยมากดใหม่เมื่อเราเวลาตรงนี้มันครบแล้วนะค่อยกดไปอีกรอบหนึ่งนะครับเมนูต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับในส่วนของ พี ที ซี โฆษณาเนาะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามากดได้เลยจะมีโฆษณาหน้าต่างนะครับท่องโฆษณาแล้วก็โฆษณาแบบวิดีโอในการกดตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสามเว็บไซต์นะครับวิธีการกดนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับผมมันจะมีจำนวนวินาทีนะครับแล้วก็จำนวนคะแนนที่เราจะได้รับวิธีการกดให้เรากดได้เลยทุกเว็บนะฮะแต่ผมขอเลือกเว็บที่มันใช้เวลาน้อยๆนิดนึงนะครับอันนี้แล้วกันเนาะพอเรากดนะครับกดดูด้านหลังตรงนี้มันจะมีคำว่าดูอยู่กดเข้ามาจากนั้นเนี่ยให้เราทำการแก้ captcha นะครับเลือกข้อความให้ถูกต้องนะครับผมพอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับให้เรากด go to window ด้านล่างเลยพอมันเด้งเข้ามาในส่วนของเว็บโฆษณาเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับอยู่ที่ด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะครับให้เรารอเวลาตรงนี้หมดจากนั้นนะครับให้เรากดคำว่า continue พอมันขึ้นคำว่า continue แล้วเนี่ยให้เรากดได้เลยพอเรากดมาแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าเว็บโฆษณาให้เรากากบาทปิดไปและเราจะได้รับคะแนนตรงนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการคลิกโฆษณาสำหรับหัวข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นโฆษณาแบบท่องโฆษณาเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับกดคำว่าดูนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยเมนูต่อมานะครับผมในส่วนของงานสังคมนะครับตรงนี้ยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำแล้วก็กดมาที่แบบสำรวจ ซี พี เอ็กซ์ นะครับในส่วนของแบบสำรวจ ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนั่นเองนะครับเราสามารถทำเว็บไซต์ตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการตอบแบบสำรวจนะในการตอบแบบสำรวจเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบแล้วก็ไม่ทำก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราทำตรงนี้เนี่ยจะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับเมนูต่อไปนะครับผมก็คือ Offer นะครับในส่วนของการทำเว็บไซต์แบบสำรวจเหมือนกันเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีเว็บไซต์ต่างๆที่จะเป็นเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ยก็ลองเข้ามาทำเพิ่มเติมดูได้สำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ BitLab นะครับผม ซี พี เอ็กซ์ Profit นะครับที่เราเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์พวกนี้ก็ลองเข้ามาทำดูได้เมนูต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของความท้าทายนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะมีระดับเลเวลนะครับเมื่อเราใช้งานถึงระดับไหนเนี่ยเราสามารถมากดรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้ตั้งแต่ระดับ ห้าสิบ จนถึงระดับ แปดร้อย เลยทีเดียวนะครับแต่ละระดับเนี่ยเขาจะมีคะแนนเหรียญทองให้เราเพิ่มเติมเนาะแล้วก็จะมีความท้าทายตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาเพิ่ม เอ็กซ์ พี หรือว่าคะแนนประสบการณ์ได้นะครับ เมนูต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตลาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการขายไอเทมในตลาดที่เราได้รับมาฟรี อัญมณี ยา แหวนทอง แหวนเงิน แล้วก็สร้อยข้อมือ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าต้องไปหาจากตรงไหนนะครับ รายการสิ่งของนะครับ เราสามารถมาดูของเราได้ว่าเรามีรายการสิ่งของของเราหรือเปล่าที่เป็นไอเทมในตลาดนะครับ ผมก็ลองมาดูได้ เมนูต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถมาแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ ซึ่งการแนะนำนะครับก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับการแนะนำนะครับโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะแนะนำด้วยวิธีไหนตรงนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆเลยเนาะลองไปทำดูได้เลย ต่อมาการถอนเงินสำหรับการถอนเงินเนี่ยมี สิบแปด สกุลเงินที่เราสามารถถอนได้ และก็ไม่จำกัดกระเป๋าในการรับเงิน เราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับเหรียญไหนที่เราสามารถถอนได้มันจะขึ้นคำว่าถอนนะแต่การซ่อมบำรุงเนี่ยเราจะต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของเว็บไซต์เนี่ยทำการซ่อมบำรุงหรือว่าปรับปรุงก่อนนะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงตามราคาเหรียญนะครับถ้าราคาเหรียญมันขึ้นสูงเขาก็จะมีการปรับปรุงใหม่นะครับถ้าราคาเหรียญมันลดลงเขาก็จะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าอันไหนนะครับสินค้าหมดเนี่ยเราจะต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของเว็บไซต์นะครับในการเติมเหรียญเข้ามายังระบบอย่างเช่น Dogecoin Litecoin เนี่ยสินค้าหมดอยู่เราก็ต้องรอแต่ถ้าเรารอไม่ได้แล้วเราอยากจะทำการถอนเลยเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญที่มันสามารถถอนได้นะอย่างเช่น Solana นะครับแล้วก็ Bitcoin Cash Digibyte นะครับที่เราพอคุ้นเคยอยู่หรือว่าพอมีราคาอยู่เราก็มากดถอนเงินได้เลยนะครับกดถอนเงินแล้วก็ดูขั้นต่ำของแต่ละเหรียญก่อนนะครับว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่แล้วก็ดูพอเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็ไปนำที่อยู่นะครับหรือว่าลิงก์ของเหรียญคริปโตนั้นมาใส่จากกระเป๋าที่เราต้องการโอนเข้าไปแล้วเราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับแค่นี้ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการอัปเดต Faucet Crypto นะครับทางเว็บเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมเนาะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองไปสมัครทำดูได้นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ